สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดข้าวทิพย์ ธิดาดินให้พ่อแม่นั่งเจิมรถป้ายแดง ข้าวทิพย์ถอยรถกึ่งตู้ฮุนไดป้ายแดงราคาล้านกว่าปลายปีที่ผ่านมาตั้งชื่อว่าท่านบุญช่วยล่าสุดข้าวทิพย์ได้โอกาสขับไปบ้านเกิดจังหวัดอำนาจเจริญเพื่อให้พ่อแม่นั่งและไหว้แม่ย่านางรถเพื่อเป็นสิริมงคลกับลูกสาวขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางหากินหมันๆเฮงๆเด้อข้าวทิพย์เผยว่าพ่อแม่ให้พรขอให้ดูแลตัวเองดีๆขอให้มีสติในการเดินทางในการขับขี่ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดทุกเส้นทางดูแลท่านดีๆเหมือนกับที่ท่านมาอยู่กับเราพาทำมาหากินข้าวเชื่อเรื่องแม่ย่านางที่ดูรถค่ะเชื่อว่าคันเดิมก็มีแม่ย่านางดูแลข้าวอยู่ช่วยให้เดินทางไปทำงานไปไหนมาไหนปลอดภัยและมีสติก่อนเดินทางจะยกมือไหว้ขอพรให้ท่านคุ้มครองตลอดค่ะที่ผ่านมาท่านก็ดูแลอยู่กับเราดีมาตลอดสี่ปีที่อยู่ด้วยกันรักท่านมากเลยค่ะแต่ก็ครบระยะเวลารถแปดปีแล้วเลยปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่ท่านก็ห่วงเวลาเราออกไปงานต่างจังหวัดถ้ามีปัญหาฉุกเฉินมาจะลำบากเขาก็เลยดูรถคันใหม่ที่เหมาะกับงานเราทั้งงานแสดงขับไปกองถ่ายละครและขับเดินทางไปงานคอนเสิร์ตมาลงตัวที่คันนี้ค่ะคันใหม่ก็ชื่อเหมือนคันเก่ารถคันใหม่ชื่อเหมือนรถคันแรกชื่อท่านบุญช่วยเพราะท่านอยู่กับเรามานานดูแลเราดีช่วยพาไปทำงานทำมาหากินเลี้ยงดูข้าวทิพย์และครอบครัวเลยกล่าวเชิญท่านมาอยู่รถคันใหม่กับเราเป็นความเชื่อของข้าวทิพย์นะคะและเราอุ่นใจด้วยค่ะไม่เท่านั้นกลับบ้านหนนี้ข้าวทิพย์ยังซื้อรองเท้าให้พ่อแม่ใส่สบายๆอีกด้วยบรรยากาศอบอุ่นมากๆมีแฟนๆเม้นยินดีค้ำคูณหมันๆเฮงๆสนั่นโซเชียลไปเลยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ